สวัสดีครับ มีหลายคนถามผมว่า เล่นตัวเนี้ย stepper V-shape stepper ตัวเนี้ยนะครับ มัน burn ไขมันได้จริงๆเหรอนะครับ ผมอยากจะตอบว่ามันก็ได้นะครับ ได้ทั้งไม่ได้นะครับ ผมจะตอบว่าไม่ได้ก่อนนะครับทำไมถึงไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็คือบางคนนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ เล่นแค่ไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ เหนื่อยยังไม่ถึงนะครับ หัวใจเต้นยังไม่แรงพอนะครับ มันก็เลยทำให้ burn ไขมันไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วเล่นไม่ถึง ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ มันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราซื้อไปแล้ว เราเล่นทุกวันนะครับ ทุกครั้งครั้งละ สามสิบนาทีขึ้นไปนะครับ อันนี้ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าซื้อไปแล้วเล่นได้สิบนาทีเหนื่อยละอย่างเงี้ยขึ้นโยกแป๊บเดียวเหนื่อยละ หยุดลงนะไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าซื้อไปก็ มีความมีวินัยนะครับ กับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจขนาดไหนครับ สู้ๆครับ